เดี๋ยววันนี้จะสอนข้อ หนึ่งถึงข้อเก้านะ วันนี้จะเป็นแบบทดสอบ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์เป็นข้อสอบ N T สองห้าหกสาม ข้อสอบมีทั้งหมด สามสิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน ทั้งหมด สามสิบ ข้อ มีเวลาทำ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ปีนี้มีคนเข้าสอบข้อสอบ N T นี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คน มีสามตอน ตอนที่หนึ่ง มันจะเป็นแบบเลือกคำตอบก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนั้น อะไรอย่างนี้ ตอนที่สอง แต่ให้เขียนตัวเลขตอบ เขียนตัวเลขตอบ แล้วก็ตอนที่สาม ให้แสดงวิธีทำ ก็คือข้อสามสิบ ข้อสุดท้าย ได้สิบคะแนน ถามก่อนนะ น้องๆพร้อมหรือยัง
ปิดแล้ว
หนังครึ่งปิด
น้องๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค
มันยอดมาก
เริ่มเลยนะ
แล้ว
มา
นะก็อยู่
ชมรมคณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมปาลูกดอกชิงรางวัล มีเงื่อนไขว่าต้องปาลูกดอกทั้งสองลูก ให้เข้าช่องจำนวนที่มีค่ามากที่สุดกับน้อยที่สุด
ติดผมเนี่ย
มากที่สุดกับน้อยที่สุด ถ้าสังเกตอันไหนคือมากสุด ก็คือ E อันไหนน้อยสุด ก็คือ
อืม
C จากข้อมูลนักเรียนจะได้รับรางวัลเมื่อปาลูกดอกเข้าช่องตามข้อใด ก็คือ B กับ E กับ C ใช่ไหม แล้วข้อไหน E กับ C ก็ข้อสาม easy มาก จบ ทันไหมครับ ต้องปาลูกดอกทั้งสองลูก ให้เข้าจำนวนที่มีค่ามากที่สุดกับน้อยที่สุด จากเนี่ยทั้งหมดเนี่ยวงกลมทั้งหมดเนี่ย อันไหนคืออันที่มีค่ามากที่สุด ก็คือ E ใช่ไหม E จะมากที่สุด ก็คือ ห้าหมื่นสามพันเก้า ก็จะมากที่สุด ทั้งหมดนี้แล้ว ส่วนน้อยที่สุดก็คือ C เพราะมัน ห้าหมื่นสามสิบเก้า ก็คือน้อยสุด เพราะฉะนั้นจากข้อมูลนักเรียนได้รับรางวัลเมื่อปาลูกดอกเข้าช่องตามข้อใด ก็ที่เราวงกลมไว้ E กับ C ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อสาม เพราะมันตอบ E กับ C ข้อสอง บัตรเศษส่วนมีสี่ใบ ที่มีตัวตัวเศษเท่ากัน แสดงดังรูป จากข้อมูลข้อใดลำดับเศษส่วนที่มีค่ามากไปน้อย ถ้าตัวเศษมันเท่ากันหมดเห็นไหมเป็นสามหมดเลยเนี่ย เป็นสามหมด เป็นสามหมด ให้สังเกตตัวข้างล่าง ปกติถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวเศษไม่เท่ากัน ถ้าตัวเศษเยอะมันก็จะยิ่งมีค่ามาก แต่ถ้าตัวเศษเท่ากัน เพราะนั้นตัวส่วน ถ้าตัวส่วนยิ่งน้อย มันก็จะยิ่งมีค่ามาก สมมติว่านี่เป็นสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นสี่ส่วน นี่ แล้วคราวนี้ เนี่ย ระบายเป็นสามส่วน เป็นอย่างนี้นะ แล้วเราจะวาดอีกรูปหนึ่ง แต่เราจะแบ่งเป็นแปดส่วน นี่ระบายเป็นสาม สมมุติว่าสี่เหลี่ยมสองอันเนี้ยมันเท่ากัน พื้นที่ที่จะน้อยกว่าคือ คือสามส่วนแปดใช่ไหมมันจะน้อยกว่า ถ้าสังเกตในตรงสีเหลืองอะสามส่วนแปดมันจะน้อยกว่าแสดงว่าถ้ามันส่วนยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามมากไปน้อย เราให้เรียงจากน้อยไปมาก โดยการสังเกตที่ส่วน มันจะตรงข้ามกัน แล้วจากน้อยสุดก็เป็นสี่แล้วก็แปดสิบหกยี่สิบสี่นั่นแหละมันคือการเรียงมากไปน้อย เพราะว่ามันจะตรงกันข้ามจากจากมากไปน้อยสี่แปดสิบหกยี่สิบสี่ก็เดี๋ยวพี่จะทำสัญลักษณ์นี่ค่ะ อันหนึ่งอันสองอันสามแล้วก็อันสี่ก็สี่แปดสิบหกยี่สิบสี่แค่สังเกตข้างล่างนะ ก็คือข้อสี่สี่แปดสิบหกยี่สิบสี่ตอบสี่โอเค เคลียร์นักเรียนสี่คน แดง โด่ง ดำ เด่น ถือบัตรจำนวนเศษส่วนดังนี้ จากข้อมูล ใครอยู่ในลำดับที่สามจากน้อยไปมาก อย่างที่บอกเศษเท่ากัน ส่วนถ้าเราจะเรียงจากน้อยไปมาก มันก็ต้องดูว่าตัวส่วนอันไหนก็คือตัวข้างล่างอันไหนที่มันมาก อันไหนที่มันมาก อันไหนมากสุดอันนั้นก็จะน้อยสุด อย่างที่บอก ถ้าเป็นน้อยไปมาก และเศษมันเท่ากัน ส่วนถ้าส่วนอันไหนมากแสดงว่านั้นน้อยสุด ซึ่งคนที่ส่วนเยอะสุดก็คือโด่งลำดับหนึ่งเลย ก็น้อยสุด และรองลงมาก็เป็นดำเป็นลำดับสอง เด่นเป็นลำดับสามเพราะเป็นเก้า แล้วก็ลำดับสี่ก็เป็นแดง เพราะฉะนั้นเขาถามว่าใครอยู่ลำดับที่สามใครล่ะอยู่ลำดับที่สามก็คือเด่น เด่น และเด่นก็คือข้อสองเพราะฉะนั้นตอบข้อสองจบ ต่อไป ข้อที่สี่ร้าน A เป็นปากกา ปากกาสามด้ามราคายี่สิบเอ็ดบาท เราหาด้ามหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดหารสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ด้ามละเจ็ดบาทร้าน B ห้าด้ามราคาสี่สิบบาท ซื้อครบห้าด้ามแถมหนึ่งด้ามห้า ห้าด้ามสี่สิบบาทเราเอาสี่สิบมาหารห้า ได้เป็นแปด ซื้อครบห้าด้ามแถมหนึ่งด้ามก็เหมือนกันซื้อหกด้ามและลดราคาแปดบาท ต้องการซื้อปากกาจำนวนสิบสองบาท จากข้อมูล ซื้อจากร้าน A จ่ายเงินมากกว่าหรือน้อยกว่าร้าน B กี่บาท อ่ะสิบสองใช่ไหม ด้ามละเจ็ดบาท สิบสองคูณเจ็ด ร้าน A นะร้าน A สิบสองคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสองสิบสี่ทดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด บวกหนึ่งไปเป็นแปด แปดสิบสี่ จำไว้นะ แล้วก็ ร้าน B ซื้อครบห้าด้ามแถมหนึ่งด้ามแสดงว่าถ้าเราจะซื้อหกด้ามก็เท่ากับสี่สิบบาท ก็เหมือนซื้อหกด้ามลดแปดบาท ปกติถ้าซื้อหกด้ามมันจะสี่สิบแปดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนี้ยก็เหมือนแบบซื้อหกด้ามลดแปดบาทก็คือหกด้ามสี่สิบบาทอ่ะแล้วคราวนี้สิบสองหารหกมันพอดีเลย สิบสองหารหกเป็นสอง ฉะนั้นแล้ว เราเอาสองอ่ะไปคูณไปคูณกับสี่สิบ สี่สิบคูณสอง เป็น เป็นแปดสิบ แล้วคราวนี้เขาถามว่า จากข้อมูลซื้อจากร้าน A จ่ายเงินมากกว่าหรือน้อยกว่าร้าน B กี่บาทแปดสิบสี่ แปดสิบสี่มากกว่าแปดสิบเราไปลบ เหลือสี่มากกว่าอยู่แล้วก็ตอบสอง เพราะมันมากกว่าร้าน B อยู่สี่บาทนั่นเอง
Wow.
ข้อห้า เจลล้างมือจำนวนแปดสิบขวด บรรจุกล่องละสี่ขวด ขายกล่องละเก้าสิบ แสดงว่าเปรียบเสมือนว่าสี่ขวดเก้าสิบใช่ไหมจากข้อมูลถ้าขายเจลล้างมือหมดจะได้เงินกี่บาท บรรจุกล่องละสี่ขวดเอาแปดสิบไปหารสี่ก่อนเพื่อหาจำนวนกล่อง ก็จะได้เป็นยี่สิบขายกล่องละเก้าสิบแสดงว่าหนึ่งกล่องเท่ากับเก้าสิบ แล้วก็เอาเก้าสิบไปคูณยี่สิบ สูตรตัดศูนย์ เติมศูนย์ในข้างหลัง เก้าสอง สิบแปด คำตอบก็คือหนึ่งพันแปดร้อย จบข้อหกข้อนี้ถือว่ายากอยู่เจนและตะวัน มีถังขนาดเดียวกันคนละหนึ่งใบ แบ่งความสูงของถังน้ำออกเป็นสิบส่วนเท่ากัน แจนและตะวันตักน้ำใส่ถังได้ปริมาณตามที่เรียงเงาคือสีฟ้านะไอ้ตรงสีฟ้า ถังน้ำของแจนจะมีสามส่วน ของตะวันมี มีหกส่วนจากข้อมูลถ้านำน้ำมาเทรวมกันในถังน้ำของตะวันจะได้ปริมาณน้ำคิดเป็นเศษส่วนของ ใดของถังอ่ะถังน้ำของตะวันตอนนี้จะเป็นเศษหกส่วนสิบ ส่วนของของเจนเป็นเศษสามส่วนสิบให้เราตั้งสัญลักษณ์ เศษหกส่วนสิบบวกเศษสามส่วนสิบ เห็นไหม ส่วนมันเท่ากันแล้วส่วนสิบไว้ข้างล่างเพราะส่วนมันเท่ากัน และหกบวกสาม ก็บวกกันปกติหกบวกสามก็เป็นเก้าก็ได้เศษเก้าส่วนสิบคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสอง ข้อเจ็ด ให้นักเรียนหาค่า a b และ c จากประโยคการลบดังนี้ส่วนเท่ากันมันจะลบง่ายแค่ลบข้างบนหกลบสามเท่ากับสาม ใช่ไหม แล้วก็ส่วนสิบเอ็ด เก้าลบ b เท่ากับสอง เราแก้ประโยคเก้าลบสองเป็นเจ็ด เจ็ดส่วนสิบสามอะไรเอ่ยลบสี่เท่ากับแก้ จากลบเป็นบวกเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนสิบห้าจากข้อมูล a b และ c มีค่าเท่าใด a สามส่วนสิบเอ็ด ถูก b เจ็ดส่วนสิบสาม ถูก แล้วก็ c สิบเอ็ดส่วนสิบห้า ผิด สามส่วนสิบเอ็ดถูกเจ็ดส่วนสิบสามถูกแล้วก็สิบเอ็ดส่วนสิบห้า ถูกตอบ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สอง เข้าใจไหมครับ สุดาปราณีและสมใจ มีน้ำตาลทรายดังนี้ สุดามีน้ำตาลทราย เศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม ปราณีมีน้ำตาลทรายเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม สมใจมีน้ำตาลทรายเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัม จากข้อมูลน้ำตาลทรายของสุดาและปราณีรวมกันหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลของสมใจอยู่เท่าใด สุดาและปราณี นี่สุดาเศษหนึ่งส่วนห้า ปราณี เศษสองส่วนห้า บวกกันเท่ากับเศษสามส่วนห้าสมใจ เศษสี่ส่วนห้า สุดารวมกับปราณี เป็น เศษสามส่วนห้ามันน้อยกว่าใช่ไหมลบกันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า เหลือเศษหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้นมากกว่าผิดผิด มันต้องน้อยกว่าน้อยกว่าอยู่เศษสองส่วนห้าผิดมันต้องน้อยกว่าอยู่ เศษหนึ่งส่วนห้า ถึงจะถูก เพราะว่ามันลบกันได้ เศษหนึ่งส่วนห้าโอเคเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจให้ส่ายหน้าถ้าเข้าใจให้พยักหน้าหน้ากันคอจะหักไหมเนี่ยโอ้ ข้อเก้า ข้อสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดแม่ แก้วและกิ่ง แม่แบ่งขนมเค้กออกเป็นสิบสองส่วนเท่ากัน เป็นสิบสองส่วนสิบสองละ แบ่งให้เก้า สี่ส่วนสิบสองลบ เท่ากับเหลือแปดใช่ไหม เหลือแปดส่วนสิบสอง แบ่งให้กิ่งอีกสามส่วนสิบสอง แปด ส่วนสิบสอง ลบ สามส่วนสิบสอง เท่ากับ ห้าส่วนสิบสอง จากข้อมูลไม่เหลือขนมเค้กเท่าไหร่นะเราลบมาแล้ว ก็เหลือ เศษห้าส่วนสิบสองอ่ะ ตอบ เศษห้าส่วนสิบสอง ข้อนี้ very easy เรวัตสร้างรูปแบบขั้นบันไดโดยการใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังรูปเห็นว่าเขาเขาใช้รูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งสำหรับ บันไดหนึ่งขั้น สามรูปสำหรับบันไดสองขั้น และหกรูปสำหรับบันไดสามขั้น เขาจะต้องใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนกี่รูปเพื่อจะสร้างบันไดสี่ชั้น ขั้นที่สี่จะมีทั้งหมด สิบวิธีการคิด รูปที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งรูป ขั้นที่สองจะเป็นหนึ่งบวกสองขั้นที่สามจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสาม ก็คือมันจะเป็นหนึ่งบวกเรียงไปเรื่อยจนถึงขั้นนั้น เช่นสี่ก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อย แล้วหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกบวกอีกสี่ก็เป็นสิบเพราะนั้นมันก็จะได้สิบคือคำตอบ พี่ขอถาม สมมติถ้าเป็นขั้นที่เจ็ดล่ะ ถ้าขั้นที่เจ็ดจะตอบอะไร พี่บอกแล้วนะ ถ้าขั้นที่เจ็ดมันก็ต้องเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยถึงเจ็ด ขอเฉลยเลยนะไอ้ตรงก่ออิฐอะวิธีการทำสังเกตสิ กองที่หนึ่งมันจะเพิ่มสองข้างล่างใช่ไหมกองที่สองมันจะเพิ่มสามข้างล่างมันจะเพิ่มเป็นจำนวนกองถัดไป แนวคิด กองที่หนึ่งมันจะบวกสอง กองกองที่สองมันจะบวกไปเรื่อยถึงสามกองที่สามมันจะบวกไปเรื่อยถึงสี่เพราะฉะนั้นกองที่สี่มันก็จะบวกไปเรื่อยถึงห้าแล้วถ้าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกกันก็จะได้สิบห้า ถ้าเราสังเกตกองที่หนึ่งมันจะบวกไปเรื่อยถึงสองเพราะมันเป็นรูปแบบของการก่ออิฐ วิธีการสังเกต สมมติเป็นกองที่หนึ่ง มันจะบวก มันจะบวกไปเรื่อยถึงกองถัดไปกองถัดไปของมันคือสองใช่ไหมล่ะกองที่หนึ่งมันก็จะบวกไปเรื่อยถึงสอง
มันใช้สอง
อ่าถ้ากองที่สี่ ถ้าเป็นรูปแบบของการก่ออิฐ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แอร์สกรีน
มันยอดมาก
มันจะบวก ของกองถัดไปมันจะบวกไปเรื่อยถึงของกองถัดไปเช่นกองที่สี่มันก็จะบวกไปเรื่อยถึงกองที่ห้าเพราะกองที่ห้าคือกองถัดไปต่องั้นพี่ขอถามถ้าเป็นกองที่แปดล่ะ มันจะได้เท่าไหร่ถ้าเป็นกองที่แปดในรูปแบบการก่ออิฐจะได้เท่าไหร่ อย่างที่บอก pattern คือมันจะบวกไปเรื่อยของกองถัดไปใช่ไหม สี่กองถัดไปเป็นห้าเพราะนั้นมันก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อยถึงห้า ถ้าเป็นกองที่แปด ถัดจากแปดจะเป็นเก้ามันก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยถึงเก้า จะได้เท่าไหร่มันจะได้เท่ากับสี่สิบห้าถูกต้องสี่สิบห้า แสดงว่าน้องๆเข้าใจ งั้นวันนี้ก็จบแค่นี้แหละ วันศุกร์พี่จะเฉลยข้อสิบ
เนี่ยเห็นไหมมัน
ถึงข้อสิบ